สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพุธที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคาทองคำสปอตเมื่อวานปรับตัวลดลงหลังจากที่เดินหน้าปรับตัวขึ้นติดต่อกันมา สี่ วัน ราคาทองคำถูกกดดันจากเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นหลังการเปิดเผยรายงานการประชุมเฟดก็สะท้อนให้เห็นว่า เจ้าหน้าที่เฟดส่วนใหญ่ก็ยังเห็นควรว่าให้ขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไปถึงแม้ว่าการประชุมเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาจะหยุดพักการขึ้นอัตราดอกเบี้ยก็ตาม นะคะตรงนี้ก็เลยเป็น ปัจจัยลบกับราคาทองคำนะคะแต่ว่าก็อย่างที่เรียนบอกว่าก็ตอบรับไปพอสมควรแล้ว นะราคาทองคำปิดตลาดเมื่อคืน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก ดอลลาร์ลดลงไป เจ็ดจุดเก้า ดอลลาร์ค่ะ ส่วนกองทุน เอส พี อาร์ Gold Trust เมื่อวานขายทองคำออกมา สี่จุดศูนย์สี่ ตันค่ะ ส่วนเมื่อวานช่วงเช้าจีนมีการประกาศตัวเลขดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการบริการ เดือนมิถุนายนตัวเลขออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะออกมาลดลงเหลือ ห้าสิบสามจุดเก้า น้อยกว่าเดือนก่อนที่ ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่ง แล้วก็น้อยกว่าที่ คาดการณ์ว่าจะออกมาลดลงเหลือ ห้าสิบหกจุดสอง ด้วยนะคะลดลง อย่างค่อนข้างยังไม่สำคัญตรงนี้ก็อาจจะมีผลกับความต้องการทองคำ ในปีนี้ได้นะคะจะเป็นปัจจัยลบในระยะยาวได้ สำหรับคืนนี้สหรัฐจะเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจรายตัวทีเดียวนะคะตัวเลขตลาดแรงงานเนี่ยสามตัว เริ่มจากตัวแรกนะคะการจ้างงานภาคเอกชน เอ ดี พี เดือนมิถุนายนตลาดประเมินว่าจะเพิ่มขึ้น สองแสนสองหมื่นหกพัน ตำแหน่ง สอง จำนวนผู้ขอสมัครการว่างงานตลาดประเมินว่าตัวเลขจะเพิ่มขึ้น แปดพัน รายเป็น สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน ราย ตัวที่สามจำนวนตำแหน่งงานที่เปิดรับสมัคร ของเดือนพฤษภาคมตลาดประเมินว่าอาจจะลดลงเหลือ เก้าจุดเก้าสาม ล้านตำแหน่งนะคะตัวเลขก็อาจจะแบบมีออกมาดีบ้างไม่ดีบ้างผสมกันไปนะคะตัวเลขตลาดแรงงานคิดว่าจะทำให้ทองผันผวน นอกจากนี้เองยังมีการประกาศตัวเลขที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคบริการของ ไอ เอส เอ็ม เดือนมิถุนายนตลาดประเมินว่ารอบนี้อาจจะดีขึ้นเล็กน้อยเป็น ห้าสิบเอ็ดจุดสาม หลังจากตอนเดือนพฤษภาคมออกมา ค่อนข้างจะน่าผิดหวัง นะคะภาคการบริการของอเมริกาเป็นส่วนขับเคลื่อน จี ดี พี นะคะถ้าเกิดตัวเลขออกมาในแนวทางที่ไม่ดีเนี่ยก็สะท้อนให้เห็นว่าแนวโน้มเศรษฐกิจอเมริกาอาจจะชะลอตัวลงก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นคืนนี้ตัวเลขค่อนข้างจะสำคัญเลยหลายตัวทีเดียว แนวโน้มราคาทองคำสปอตคาดว่าจะเคลื่อนไหวในกรอบ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์ ซึ่งในคืนนี้อย่างที่เรียนไปแล้วนะคะ ต้องติดตามตัวเลขตลาดแรงงานของอเมริกาหลายตัว พี เอ็ม ไอ ภาคการบริการของอเมริกาด้วยนะคะ ทองคำก็อาจจะมีความผันผวน แต่ว่าอาจจะผันผวนในกรอบที่ให้ไว้นะคะ แนวรับก็จะให้ไว้ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ดอลลาร์ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ แนวต้าน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์ แล้วก็ หนึ่งพัน เก้าร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนราคาทองสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยนสี่ครั้งนะคะ แล้วราคาทองแท่งขายออกช่วงเย็น สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ลดลง ห้าสิบ บาทค่ะ แนวรับให้ที่เดิมนะคะ สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท แนวต้าน สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท แล้วก็ สามหมื่นสองพัน บาทถ้วนค่ะ กลยุทธ์การลงทุนถ้าเป็นลงทุนฟิวเจอร์นะคะ แนะนำขายที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ดอลลาร์นะคะ รวมทั้งถ้าเกิดยังไม่มีสถานะใดๆ ก็เปิด short ได้ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ cut loss ให้ไว้ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ดอลลาร์ค่ะ ส่วนการเข้าซื้อเก็งกำไรให้แนวรับที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ดอลลาร์ จุด cut loss ให้ไว้ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ค่ะ ส่วนเงินบาทเมื่อวานอ่อนค่าลงเล็กน้อยนะอยู่ประมาณ สามสิบสี่บาทเก้าสิบ สตางค์ ทิศทางเงินบาทวันนี้มองว่าน่าจะอ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่องหลังที่จากที่เงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมา แนวรับ สามสิบสี่บาทหกสิบ สตางค์ แล้วก็แนวต้าน สามสิบห้าบาท ยี่สิบ สตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ